สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียหลวงเปิดใจทำร้ายสาวสนิทผัวคาห้องกรณีเพจเฟซบุ๊กเจ๊มอยวีพลัสแชร์คลิปเรื่องราวของภรรยาหลวงประทะสาวคนหนึ่งแต่ในระหว่างที่ตบมีปัญหากันมีเด็กเล็กซึ่งเป็นลูกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยจึงกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมโซเชียลมีเดียชาวเน็ตจึงเห็นใจผู้หญิงทั้งสองฝ่ายที่รักผู้ชายคนเดียวกันและรู้สึกสงสารเด็ก ล่าสุดวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 ทีมข่าว amarin tv เดินทางไปพูดคุยกับนางสาวเอื้อยนามสมมุติอายุ 38 ปีหญิงที่ใช้มือถือถ่ายคลิปเปิดใจกับทีมข่าวว่าตนอยู่กินกับนายเอนามสมมุติสามีมาแล้ว 15 ปีซึ่งมีลูกด้วยกัน2คนลูกชายคนโตอายุ 14 ปีลูกชายคนเล็กอายุ 4 ขวบและเลี้ยงลูกชายติดเมียเก่าอีก1คนอายุ 16 ปีก่อนหน้านี้ตนยอมรับว่าตนก็ไม่ใช่คนดีอะไรก็เริ่มจากการที่เพิ่งเลิกกับสามีและชอบพอใจกันกับสามีคนปัจจุบันแล้วก็มารู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วจึงมีการตกลงกันอยู่กินกันแบบสองเมียหนึ่งผัวซึ่งก็อยู่กันมาด้วยดีกระทั่งภรรยาเก่าป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกตนก็ช่วยดูแลอาการป่วยจนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อต้นปี 63 แล้วก็ย้ายมาทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครโดยตนทำอาชีพเย็บผ้าส่วนสามีทำงานรับเหมาก่อสร้างอยู่กินกันมารู้สึกว่านายเอหมดรักตนและชอบไปเที่ยวเล่นกับผู้หญิงอื่นซึ่งตนก็จับได้บ้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เพื่อให้สถาบันครอบครัวไม่แตกแยกตนก็ทำเช่นนี้มาโดยตลอดแต่สามีก็เลิกกับผู้หญิงอื่นแล้วกลับมาง้อตนทุกครั้งกระทั่งสิ้นปี 63 ตนได้ทำอาหารไว้เต็มโต๊ะเพื่อกล่าวว่าจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคนในครอบครัวแต่สามีของตนก็ไม่กลับบ้านตนจึงโทรไปแต่ก็ไม่รับจึงรู้ว่าสามีของตนต้องมีผู้หญิงจึงบอกสามีว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขก็ให้เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลยจากนั้นสามีก็เริ่มไล่ตนและลูกออกจากบ้านบ่อยขึ้นตนก็รู้สึกน้อยใจว่าถ้าไม่รักตนก็น่าจะรักลูกแต่พอเป็นแบบนี้รู้สึกว่าไม่มีเยื่อใยกันจึงตัดสินใจพาลูก3คนย้ายออกจากบ้านไปอยู่บ้านเพื่อนแต่ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะสามีไม่ตามมาง้อหรือมาติดต่อใดๆในวันเกิดเหตุวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 ตนมีความจำเป็นต้องใช้เอกสารของลูกชายคนเล็กเนื่องจากจะนำเอกสารไปสมัครเรียนแต่พยายามติดต่อก็ไม่มีใครรับสายตนจึงตัดสินใจกลับมาบ้านหลังเดิมปรากฏว่าเห็นหญิงสาวรายหนึ่งนอนกกอยู่กับนายเอตนจึงรู้สึกปรี๊ดแตกว่าที่ไม่รับสายไม่ตามมาง้อไม่สนใจเพราะแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นก็มีการไลฟ์สดเพราะตนรู้สึกว่าสายตาทั้งนายเอและนางสาวพึ่งค่อนข้างไม่พอใจ การเจรจากันก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อต่างคนต่างไม่ยอม นางสาวพึ่งก็บอกว่านายเอเลิกกับตนไปแล้ว ตนจึงด่ากลับไปในลักษณะที่ว่าภูมิใจใช่ไหมที่เป็นเมียของคนอื่น จากนั้นตนก็ไล่ให้นางสาวพึ่งออกจากบ้าน เนื่องจากจะเคลียร์กับนายเอ ซึ่งพึ่งเขาค่อนข้างมั่นใจว่านายเอต้องเลือกเขา และยืนกรานว่าจะไม่ออกจากบ้าน ตนจึงโมโหและหยิบกระทะเขวี้ยงใส่นางสาวพึ่ง แล้วก็มีการตะลุมบอนกันโดยที่ต่างคนต่างไม่ยอมกัน หลังจากนั้นไม่ต้องขอคืนดีอะไรกันแล้ว ตนยืนยันว่าจะไม่กลับไปคืนดี จะขอก้มหน้าตั้งใจทำงานเลี้ยงลูกต่อไปคนเดียว เนื่องจากให้อภัยมาหลายรอบแล้วทนายรัชพลศิริสาครทนายความกล่าวว่าการจะคบหาดูใจกับใครต้องดูเสมอว่าบุคคลดังกล่าวมีใบสมรสหรือไม่ การที่มาก่อนมาหลังแล้วจะอ้างว่าใครจะเป็นหลวงเป็นน้อย จะกระทำไม่ได้ถ้าไม่มีการจดทะเบียนสมรสกัน สถานะของผู้หญิงทั้งคู่คือภรรยานอกกฎหมาย มีสิทธิเท่ากัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ